วันนี้ผมพาเพื่อนๆมาดูควายที่บ้านแม่ผมนะครับ ก็ ปีนี้ไม่ได้ขายสักตัวนะครับ ตอนนี้ก็เหลือประมาณเกือบเกือบยี่สิบตัวน่าจะสิบแปด สิบเก้าตัวนะครับช่วงนี้ ราคาขายไม่ได้เลยครับ วันก่อนก็มี นายฮ้อยมาดูครับ ห้าตัวเขาให้แสนนิดๆนะครับดูแล้วราคาไม่ไหวครับ ปีนี้ก็เลยเก็บไว้ก่อน อันนี้เป็นหญ้ากินนีนะครับ ก็ ปลูกไว้ข้างๆคอกควายนะครับ มันก็สะดวก เราเกี่ยวให้ควายง่ายครับแบบนี้ ตัวนี้เป็นแม่พันธุ์ครับ สูงประมาณ เกือบเกือบร้อยสามสิบครับตัวนี้ แม่พันธุ์น่าจะเหลือประมาณหกตัวครับช่วงนี้ ก็มีควายตัวหนึ่งครับ อันนี้มันมันเป็นขี้ไหลนะครับ มันขี้ออกมาแล้วก็มีกลิ่น ดูครับ แข้งขาอ่อนแล้วก็ลุกไม่ค่อยขึ้นนะครับ อันนี้ให้หมอเข้ามาฉีดยาให้เมื่อ สองสาม วันก่อนครับ รู้สึกว่าจะเริ่มดีขึ้นครับ แต่ว่า ต้องรอดูอีกทีนึงว่าจะ เขาจะหายเป็นปกติไหม ช่วงเช้าๆอย่างนี้ก็จะให้ฟางนะครับ ก็ ใส่ฟางรอบแรกก็จะเสริมด้วย หญ้ากินนีนะครับ ต้นอาจจะแก่นิดนึงนะครับ เนี่ยครับ ผมสะกิดแล้วเขาไม่ค่อยจะลุกนะครับเนี่ย ไม่ค่อยมีแรง ตอนแรกเห็นนอนแน่นิ่งอยู่นึกว่าจะเป็นอะไร ก็ ของเพื่อนนะครับ บ้านฝั่งนู้นนะครับ ลูกวัวเขาก็เพิ่งตายตัวหนึ่งปีที่แล้วก็ตายไปสองตัว ขายก็ไม่ได้ขายนะครับ มีแต่ซื้อเข้าแล้วก็เป็นโรคตายบ้าง น่าจะ <laughs> ถ้าคิดว่าขาดทุนก็หมดไปหลายตังค์เหมือนกันนะครับ ถ้าขายก็ได้ปีที่แล้วก็ประมาณตัว สองหมื่น สามหมื่น แต่ว่าปีนี้ราคามันตกลงไปเยอะนะครับ ขายก็ไม่ได้วัวควายก็มาตายเพิ่มอีก เมื่อวานตอนเย็นฝนตกนะครับ ก็เลยแฉะนิดนึง อันนี้ก็เป็นแม่พันธุ์อีกตัวหนึ่งนะครับ แม่พันธุ์สามตัวแหละที่พาดูเมื่อกี้นะครับ ข้างๆก็จะเป็นของญาติพี่น้องนะครับเลี้ยงวัวกัน อันนี้แม่พันธุ์สองตัวก่อนหน้านี้นะครับ ของแม่ผมนี่จะมีคอกควายอยู่สองคอกใหญ่ๆนะครับ เออฝั่งในคอกตรงนี้ก็สี่ตัวนะครับ อันนี้ก็เป็น พ่อพันธุ์อยู่ฝั่งโน้นสุดนะครับ อันนี้ก็เป็นลูกๆสามตัว ขวบสองขวบ อันนี้อีกตัวหนึ่งนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูคอกฝั่งโน้นอีกอีกอีกที่หนึ่งนะครับฝั่งนั้นก็ ขังควายไว้หลายตัวเหมือนกัน บริเวณโล่งๆตรงนี้ก็เอาไว้เป็นพื้นที่ เอาควายมาผูกนะครับ แล้วก็พื้นที่ให้น้ำนะครับอยู่ข้างๆบ้านครับ แล้วก็ตรงนี้เป็นหญ้าเนเปียนะครับก็จะตัดเป็นท่อนๆแบบนี้นะครับเอาไว้ปลูก ต้นไม่ค่อยใหญ่นะครับ บางทีต้นแก่แล้วมันจะรีบๆนิดนึง ถ้าลำต้นดีๆหน่อยก็จะประมาณนี้นะครับ อันนี้เตรียมไว้ปลูกนะครับ ก็ เดี๋ยวผมพามาดูคอกฝั่งนี้นะครับ อีกจุดหนึ่ง ตรงนี้เมื่อก่อนนี่เป็นยุ้งเก็บข้าวนะครับผม ช่วงนี้ก็ ไม่มีข้าวเก็บก็เลยเอาฟางมาเก็บไว้ในยุ้งแบบนี้นะครับ เนี่ยครับข้างในก็จะเป็นฟางหมดเลย ถามว่ามันมันอันตรายไหมแบบนี้ก็ก็อันตรายนะครับ บางทีมาเก็บเอาข้าวเอาฟางมาเก็บไว้แบบนี้ถ้ามีพวก เพลิงไหม้พวกอะไรก็ ลำบากเหมือนกันแต่ว่าเป็นยุ้งเก่าครับตรงนี้ไม่เป็นไร แต่ต้องระวังนิดนึงนะครับเพราะมันอยู่ใกล้บ้าน เนี่ยครับฝนตกมาเมื่อวาน ตกวันเดียวเอง นี่ครับแม่พันธุ์อีกตัวหนึ่งตัวที่สี่นะครับ นี่แม่พันธุ์ครับฝั่งนั้นเป็นหญ้าหวานครับแล้วก็ปลูกไผ่ครับ ไผ่สามสี่กอครับก็ปลูกแค่พอได้กินครับไม่ได้ปลูกเยอะไม่ได้หวังขายนะครับตรงนี้ ข้างๆก็จะเป็น หญ้าอันนี้หญ้าหวานเหมือนกันครับก็จะมีหญ้ากินีแซมบ้างแล้วก็เนเปียบ้างครับ โซนด้านนอกก็เป็น บริเวณเลี้ยงควายเหมือนกันครับอันนี้ อันนี้ก็แม่พันธุ์นะครับ ตัวที่เท่าไหร่เนี่ยแม่พันธุ์ตัวที่ห้า ฝั่งนี้ก็เป็นตัวผู้นะครับตัวผู้ที่จะปล่อยขายออกปีนี้ก็ ห้าหกตัวนะครับแต่ว่ายังขายไม่ได้ก็เก็บไว้ก่อน เนี่ยตัวผู้ที่พร้อมขายนะครับก็จะมีหนึ่งตัวนะครับ สองตัวฝั่งโน้นแล้วก็ตัวที่สามนะครับ สมาครับบ่ กี่โจรจ้ะ นุโจรดบสมาวมวย อันนี้ปลูกหญ้ากินนีนะครับฝั่งนี้ เดี๋ยวพามาดูโซนด้านในนะครับ ด้านในฝั่งนี้นะครับก็ จุดนี้เป็นคอกที่เพิ่งทำใหม่ปีนี้นะครับ ก็ใส่ได้ สองสาม ตัวก็เริ่มแฉะแล้วนะครับอันนี้เพิ่งผ่านมาแค่เดือนสองเดือนนะครับเริ่มแฉะแล้ว ส่วนฝั่งนี้ก็อันนี้ก็ทำมาสักผมไม่แน่ใจนะครับน่าจะสักสักสองสามปี ติดกันก็ฟางครับ ก็อย่างที่เคยบอกไว้นะครับใส่ฟางใกล้กับคอกควายแบบนี้ค่อนข้างจะเสี่ยงนะครับมันมันอันตรายนิดนึงนะครับ ก็ต้องอระวังนิดนึงครับเวลาจะจุดไฟก่อไฟช่วง กลางคืนเวลาจุดไล่ยุงอย่างเงี้ยครับต้องระวังนิดนึงต้องให้ห่างกองไฟ แล้วก็ถ้าวันไหนมีลมแรงก็ต้องระวังนะครับจะจุด จุดไฟนี่ก็ต้องดูหน่อย ก็เมื่อกี้คุยกับแม่ครับแกบอกว่ามีแม่พันธุ์ทั้งหมดหกตัวนะครับผมปีนี้ ออกมาที่เดิมนะครับ เนี่ยครับก็ทั้งหมดก็ประมาณนี้นะครับมีเกือบเกือบยี่สิบตัวนะครับ สิบแปด สิบเก้าตัวไม่แน่ใจนะครับ ปีนี้ก็ยังยังมี มีความหวังว่าจะขายได้บ้างนะครับเดี๋ยวต้องรอดูก่อนว่า อีกสักเดือนสองเดือนนี่ราคาจะดีขึ้นไหมแต่ว่าถ้าราคาไม่ดีขึ้นก็คงเก็บไว้ขายปีหน้านะครับเดี๋ยวรอดูราคาปีหน้า ปีนี้ขายไม่ได้ก็ต้องทนไปก่อนเพราะว่าอย่างที่เห็นด้านหน้านะครับก็จะมีหญ้าปลูกไว้นะครับ ส่วนฟางเนี่ย ปีนี้ก็ประมาณผมไม่แน่ใจประมาณห้าร้อยก้อนครับไม่รู้จะพอไหม แต่ว่าเอาให้ ใกล้ๆถึงช่วงเกี่ยวข้าว ถึงตอนนั้นก็ น่าจะหาหญ้าง่ายขึ้นนะครับช่วงนั้น ก็โอเคครับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับวันนี้ก็ผมพามาดู ของควายของแม่นะครับ ทั้งหมดก็ประมาณนี้นะครับผมสวัสดีครับ